5 เทคนิคนะฮะในการทำการตลาดนะครับในเรื่องของการขายประกันชีวิตที่ได้ผล นะครับที่ผมรวบรวมมากว่า 10 ปีนะครับวันนี้จะมาแชร์นะครับแบบหมดเปลือกในคลิปเดียวครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
สวัสดีครับ ผมฐกร ทวีศักดิกรนะครับ กับ The Rich Channel นะฮะสังคมแห่งการแบ่งปันและการส่งต่อนั่นเองนะครับ วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจะมาแบ่งปัน นั่นก็คือสิ่งที่ผมได้มีการรวบรวมนะครับในช่วงระยะเวลาในการที่ผมอยู่ในธุรกิจนี้มากว่า 10 ปี แล้วก็ ผมกำลังทำการตลาดยังไงนะครับ แล้วก็มันได้ผลอย่างไร วันนี้จะเอามาแชร์ให้หมดเลยนะเอาแบบแต่ละข้อเลย เอาเป็นว่าใครที่แบบ คุณฐกรเราจะไปทำการตลาดยังไงจะไปขายประกันที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าคุณดูคลิปเนี้ยคุณจะได้ประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้เนาะให้เข้ากับสถานการณ์ในแต่ละคนเองแล้วกันนะครับซึ่งผมว่านะครับ ขายประกันเก่งนะสู้กันทำการตลาดเก่งไม่ได้นะผมพูดคำนี้เลยนะฮะหลายคนอาจจะขายประกันเก่งนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีไอเดียในการทำการตลาดใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะเนาะมันอาจจะทำให้เราจมอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับซึ่งโอ้ผมถือว่าผมทำมาเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ทำหลากหลายด้วยนะไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับเอาละเริ่มเลยดีกว่านะครับเข้าสู่เนื้อหานะฮะสำหรับในข้อที่1นะฮะข้อที่1เนี่ย คือผมว่าเป็นตลาดที่ ทุกคนน่าจะเหมือนกันนะครับนั่นคือตลาดธรรมชาติ ตลาดธรรมชาติตลาดคนที่เรารู้จักเนี่ยครับตัวแทนใหม่ทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นไงฮะตอนที่เราเรียนมานะครับอาจารย์ในคลาสสอนก็จะสอนให้เราแบบทำ prospect 100เนาะ list รายชื่อแล้วก็เป็นไงฮะแล้วก็ให้เราได้มีการโทรนัดผู้มุ่งหวังและเข้าไปพบส่วนใหญ่ก็จะเอาคนที่เรารู้จักฮะแล้วก็เอา เกี่ยวกับในเบอร์โทรอะไรต่างๆซึ่งเราก็ make ส่งบ้างนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่อาจารย์ให้ทำ prospect 100แล้วก็ list รายชื่อว่าใน100รายชื่อเนี่ยมีรายชื่อที่ฮอต นะครับมีทั้งหมดกี่รายชื่อคูลบ้างคือรายชื่อที่แบบกลางๆรายชื่อที่แบบ ไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยครับก็มีกี่รายชื่อแล้วก็เข้าหาลูกค้าตามจำนวนนั้น ก็เหมือนที่ผมได้แชร์หลายๆคลิปแล้วนะครับว่า ผมไม่ค่อย work เท่าไหร่นะกับตลาดนี้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ ลองดูแล้วนะครับที่จริงเขาให้ผม list นะครับก็ประมาณ100รายชื่อนะผมก็มีรายชื่อจริงๆอยู่ประมาณสักเกือบๆ50อะประมาณ58ได้ประมาณช่วงนี้ครับเข้าไปพบก็ประมาณเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็ ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำนะฮะในช่วงแรกๆนะครับลูกค้าก็ไม่ทำเลย ตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อกับผมนะเมื่อผมอายุงานในรอบประมาณสัก6เดือนเนี่ยนะครับก็มาเป็นลูกค้าเนี่ย ที่ผมนับได้ก็ประมาณเกือบๆจะ16-17คนนะที่กลับมาซื้อกับผมอีกครั้งหลังจากที่แบบเนาะไม่ซื้อเลย <laughs> นะฮะก็เป็นตลาดที่ผมไม่ขอเจาะลึกแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เรียนในคลาสต่างๆที่มีการสอนเนี่ยอาจารย์ผมสอนละผมจะไม่เจาะลึกในตลาดนี้ตลาดที่2ครับที่ เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่ผมทำการตลาดยาวนานที่สุดและผมถือว่าผมก็เชี่ยวชาญพอสมควรเพราะทำการตลาดมาแบบครบทุกรูปแบบครับนั่นคือตลาดบูธนั่นเองนะครับ บูธนี่คือยังไงบ้างก็ถูกแบ่งเป็นอย่างนี้ฮะ หนึ่งก็คือบูธที่เราเห็นภาพชัดสุดก็คือบูธตามห้างสรรพสินค้า เนอะเวลาลูกค้าเดินผ่านเข้ามาก็มีแบ่งทีมนะครับเนาะทำกันในหลายทีม แล้วก็มีมือดึงนะดึงคนเข้ามาทำกิจกรรมเชิญเข้ามารับของที่ระลึกฟรีที่เคาน์เตอร์บูธของเราและก็เป็นไงฮะก็เริ่มทำแบบสอบถามวิเคราะห์ Finance Health Check ลองดูว่าได้ตามเป้าแล้วก็นำเสนอขายประกัน นะครับนะวันนี้อาจจะไม่เอาวิธีการมาลงลึกแต่อาจจะ ให้ตลาดแล้วกันนะครับซึ่งบูธตอนที่ผมทำก็จะมีตั้งแต่บูธในห้างนะครับ ห้างก็หลายห้างนะครับบูธตามองค์กรต่างๆสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจ นะครับเป็นบูธที่ออกไปตาม กลุ่มต่างๆด้วยนะฮะก็ไปด้วยนะแม้ทั้งกลุ่มผู้ใหญ่บ้านผมก็ยังลงไปเลยนะครับ หรือกลุ่มแบบ SME ต่างๆอะไรต่างๆก็ลงไปในพื้นที่ นะครับหรือเนาะเป็นบูธแม้กระทั่งในตลาดก็ลุยมาแล้วอะผมมีความเชื่อว่าบูธเนี่ยมันทำให้เราได้รายชื่อและเราทำให้มีกิจกรรม activity ที่เราจะได้รายชื่อคนกลุ่มมุ่งหวังคนเพื่อเราจะนัดหมายเข้าไปนำเสนออีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะผมก็ทำมาหลากหลายนะเหมือนบูธในตลาดเนี่ยผมไล่ตั้งแต่ในตลาดนัดมอเตอร์โชว์อะไรต่างๆผมไล่มาหมดเลย ได้ผลไหมได้ผลฮะโดยเฉพาะตลาดนัดเนี่ยตอนนั้นก็คือได้รายชื่อมาเยอะมากนะครับได้รายชื่อมาเยอะมากจับกลุ่มกับทีมงานเนี่ยพาทีมงานไปทำอย่างเงี้ย 30-40 คนทำเป็นบูธคาราวานนะฮะลงไปนะครับในลักษณะนี้ก็ถือว่าได้กลุ่มผู้หวังออกมาเยอะแล้วก็ไปตามที่บ้านในครั้งหนึ่งก็ถือว่าได้ผล
ก็มาถึงกลุ่มตลาดที่3บ้างนะครับตลาดที่3เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยลุยใช่ไหมครับแล้วผมก็สอนค่อนข้างจะเยอะนั่นก็คือกลุ่ม knock door นั่นเองนะครับซึ่งไอ้กลุ่ม knock door เนี่ยนะครับมันก็ จำเป็นเหมือนกัน นะครับการ knock door คืออะไรรู้ไหมครับคือ เหมือนเราไป knock door กลุ่ม SME อย่างเงี้ยฮะเราก็จะขับรถ วิ่งเข้าไป ชนกลุ่มนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีบทเข้าไปแนะนำตัวนะแนะนำตัวว่าเรามาจากไหนนะครับเรามาทำอะไร อย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วก็เข้ามาช่วยลูกค้ายังไง นะครับอย่างประมาณนี้คือกลุ่มน็อกเข้าไปเลย นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนกันนะครับยังมีหลายทีมของผมที่เข้าไปทำในลักษณะแบบนี้นะครับเช่นที่เราได้ผลอย่างมากก็คือเข้าไป น็อกดอในกลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆพวกห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับก็ได้ผลนะอันเนี้ยหรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม SME แบบย่อมลงมา หรือจะเป็นกลุ่มที่ เราเพิ่งทำกันแบบล่าสุดเลยเนี่ยก็คือ เราไปอยู่ในเกาะนะครับเข้าไปในเกาะแล้วก็เข้าไปวางแผน นะครับให้กับกลุ่มเจ้าของธุรกิจจริงๆเช่นแบบอันนี้เบี้ยก็เลยได้สูงขึ้นนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของบอกบ้านเช่าเนาะกลุ่มที่เป็นเจ้าของเกี่ยวกับ ทำพวกการท่องเที่ยวต่างๆทั้งหมดเลยรวมไปถึงรีสอร์ทโรงแรมทั้งหมดเลย นะครับกลุ่มนี้ก็คือไปแบบไม่รู้จักนะครับไปแบบเนียนๆ เข้าไปพบเข้าไปคุยสานความสัมพันธ์ แล้วก็บอกวัตถุประสงค์นะครับว่าเรามาเนี่ยนะครับเรามีความรู้เรื่องอะไรและเราสามารถช่วยให้คุณลูกค้ามีผลประโยชน์นะครับที่ดีขึ้นได้อย่างไร นะครับก็ประมาณนั้น ซึ่งกลุ่มน็อกดอเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนที่เราไม่รู้จักเลย นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่เรา ได้เจอผู้มุ่งหวังใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะที่แบบ ทำแล้วก็ work ก็คือ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของเกี่ยวกับเกษตรทั้งหมด นะครับผมเคยมีทีมงานเราเนี่ยเก็บเจ้าของ ขายทุเรียนนะครับตอนนั้นไป ปิดงานมานะครับได้เคสหลายล้านนะครับแล้วก็หลายแสนด้วยนะครับต่อมาอีกแล้วก็ยังดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ยาวมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ยังต่อยอดได้อย่างเรื่อยๆเลยกลุ่มที่เป็นเจ้าของฟาร์มเจ้าของธุรกิจนะครับเข้าไปยังไงฮะมันไม่มีแผนอะเนอะเข้าไปเลยตรงๆเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอยู่นะครับไม่ต้องกังวลก็จะมาแชร์เทคนิคที่ทำแล้วมันตลาดได้ผลน่ะทำยังไงบ้างในการเข้าไปพบนะครับมันเดินดุ่มๆไปเลยใช่หรือไม่ มันก็ใช่นะ <laughs> จริงๆมันก็ใช่นะครับมันก็เริ่มต้นจากการเข้าไปในพวก แผงทุเรียนอะไรต่างๆก่อนแล้วค่อยสาวรายชื่อไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดจากการทำความรู้จักเรื่อยๆประมาณนั้นจากลูกค้าเล็กก็คือเป็นต่อขึ้นไปจากลูกค้าเป็นลูกค้าใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือกลุ่มแบบน็อกดอซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมถนัดที่สุด นะครับในการขายน็อกดอต่อจากบูธนะครับซึ่งบูธนี้ทำนานนะครับกลุ่มที่4นะครับวันนี้จะมาให้5กลุ่มนะครับหรือว่า5ตลาดนะครับกลุ่มที่4ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการ present นะครับองค์กรต่างๆนะครับการ present ก็คือเหมือน ผมเคยจำได้ผมเคยไปทำในช่วงแรกๆนะครับก็คือเป็นกลุ่ม ผู้ใหญ่บ้านกลุ่มหมู่บ้านนะครับผมก็ไปตั้งเคาน์เตอร์บูธตอนนี้ยังไม่มีทีมงานนะเพิ่งเริ่มงานได้เดือนที่2เดือนที่เข้าเดือนที่3เนี่ยเอาทำโปรชัวร์ไปแล้วก็ ขอ present หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประชุมเสร็จนะครับก็ไป present เลยตอนนั้นนะฮะตอนนั้นราคายางดีอยู่นะฮะตอนนี้น่าจะยากนะผมว่านะแต่ตอนนั้นราคายางก็ยังดีอยู่ผม present อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ได้ตามต่อไปถึงบ้านด้วยอันนี้สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความสนิทแล้วก็สามารถต่อยอดได้อย่างแบบลึกๆลงได้เพิ่มเติมอีกสำหรับในกลุ่ม present นะครับแล้วก็เหมือนเนี่ยนะให้ไป present นะฮะในองค์กรที่เขามีการประชุมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ขอช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเข้าไปเล่นเกมเขาไปแจกของที่ระลึกไปมอบของที่ระลึกแล้วก็มอบสวัสดิการอะไรประมาณนี้ฮะก็ เข้าไป present อยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังมี present อยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปมานะครับ ยังให้ความรู้ไปเนี่ยเวลาเราไป present จริงๆเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลเนาะแต่โดยหลักการก็คือการไปให้ความรู้คนก่อนไม่ใช่ไปขายสินค้านะไม่ใช่ไป present เรื่องสินค้าว่าเราประกันนั่นไม่ใช่นะคือการให้ความรู้ความจำเป็นในเรื่องของการวางแผนทางการเงินประมาณนั้นนะฮะนั่นก็คือกลุ่ม present นะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่5เป็นกลุ่มที่ เรา ต้องบอกว่าเป็นหัวใจอะเนาะเป็นหัวใจเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มลูกค้าเก่านั่นเองหรือว่าลูกค้าต่อยอดจากลูกค้าเก่า กลุ่มนี้นะครับก็ มันต้องแบบเนาะมันต้องเป็นแบบตัวแทนที่ เริ่มมีลูกค้าแล้วใช่ไหมครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นลูกค้าเก่าที่เขาเชื่อใจไว้วางใจ ใช่ไหมครับเราก็ทำการตลาดกับเขาผมเคยแนะนำไปเนาะก็คือทำการตลาดกับลูกค้าเก่า เข้าไปเยี่ยมลูกค้าทำตารางเข้าไปเยี่ยมหรือที่เคยได้ผลก็คือชวนลูกค้าแบบทานข้าวเนาะนะครับแล้วก็ต่อยอดรายชื่อนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่เคยทำแล้วก็ได้ผลเหมือนกันก็คือการทำ thank you party ก็คือเอาลูกค้าเก่าเรา มาขอบคุณโดยการแบบมีโต๊ะกลมนะฮะเลี้ยงในโรงแรมลูกค้าก็มานั่งทานเชิญแบบออกการ์ดอย่างสวยเลยนะแล้วก็เอาไปมอบให้ลูกค้าให้ตัวแทนทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยแล้วก็มาถึงแล้วก็ present นะฮะกล่าวขอบคุณ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยจองสิทธิ์ในโครงการ นะครับซึ่งเราก็จะมีโปรต่างๆที่จะเอาไปวางให้กับลูกค้านั่นเอง นะครับซึ่งนี่ก็เป็นตลาดนะครับที่ผมมาแชร์อยู่ประมาณ5ตลาดนะที่ผมทำเวียนไปเวียนมาอยู่ นะตลาดคนที่เรารู้จักก็จะเป็นตลาดคนใหม่ที่เรา เหมือนผมเริ่มตั้งแต่เป็นตัวแทนใหม่ แล้วก็เวลาสอนตัวแทนใหม่ก็น่าจะเริ่มต้นที่ตลาดคนที่เขารู้จักก่อน เพื่อที่จะทำให้เขาค่อยๆพัฒนาขึ้น ตลาดที่2ก็เป็นตลาดบูธ แค่บูธนี่ก็เยอะแล้วนะฮะ บูธนี่ก็โหเยอะแล้วนะครับ บูธเนี่ยผมว่ามันเป็นตลาดที่ทำได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เราแสวงหารายชื่อนะครับ แล้วก็ต่อยอดรายชื่อน้อยนักนะที่จะปิดในเคาน์เตอร์บูธเลยนะครับ มันก็ทำให้เราได้รายชื่อใหม่ๆ กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่ม knock door นะฮะ knock door ก็จะมีการระบุเลยนะว่าจะไปน็อกที่ไหน นะครับ ผมเคยไป knock door ในรูปแบบแคมป์ด้วยนะ ใครเคยดูใน channel ผมก็จะมีเนาะเคยแบบ พาทีมไปแล้ว 30-40 คนไปนอนไปทำแคมป์อ่ะ โดยที่ทำทริปเที่ยวไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะ อะไรเงี้ย คือพยายามทำแบบอย่าให้มันเครียดนะ คือทำงานไปด้วยแล้วก็แบบให้มันสนุกไปด้วยกับการที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ผลนะครับ แล้วก็ไปเจาะลูกค้าตามกลุ่มเลยนะครับ เช่นกลุ่มประมง กลุ่มเจ้าของธุรกิจ กลุ่ม เจ้าของสวน นะครับ หรือกลุ่มแบบ เจ้าของแบบ ที่เป็นเจ้าของทั้งหมดอะนะ แล้วไปเจาะกลุ่มนั้นเฉพาะเลย นะครับ เนาะ นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตลาด present ตลาด present ก็ นัดไปตามมีการประชุมต่างๆ ขอเวลาครับที่เราจะไม่ขอเวลาไปขายประกัน <laughs> เราจะขอเวลาเนี่ยที่จะเอาของไปสนับสนุน โอเคนะฮะ เอาของไปสนับสนุน เราก็จะมีของพรีเมียมของอะไรต่างๆนะไปสนับสนุนนะครับ คนที่เข้ามาร่วมประชุม นะครับเนาะ เวลาแบบข้าราชการมีประชุมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะมาคุย present ให้ความเข้าใจเรื่องของภาษีอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคุยด้านนี้เลย นะครับ ใครที่สนใจยังไงเราก็จะมีเคาน์เตอร์ด้านหน้าประมาณนั้น แล้วก็กลุ่มที่นะครับ ผมพูดบ่อยก็คือกลุ่มลูกค้าธรรมชาตินะครับ ที่เราต้องดูแลลูกค้า แล้วก็พยายามต่อยอด แล้วก็ทำ คล้ายๆทำโปรโมชั่นนะ ให้เข้ากับลูกค้าเรา เพื่อเราจะได้แบบลูกค้าต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ใครที่ฟังตลาดทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะ ผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้ ส่วนทำการตลาดอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ผมอาจจะมีคลิปอื่นๆนะครับ ที่มาแบบเพิ่มเติมนะครับ ว่าเอ๊ะเหมือนทำตลาดกับเจ้าของกิจการประมาณนี้ เราจะเข้าหาเขายังไง นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้มีเทคนิคเพิ่มเติมด้วยนะครับ มาแชร์อยู่แล้วนะครับ หมดเปลือกสำหรับหลายๆคนที่ทำแล้วก็เอาแบบตลาดเหล่านี้เอาไปปรับใน ตารางการทำงานของตัวเองใน1เดือนนะครับ ว่า ในผมเคยเอาเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นบูธอย่างเงี้ยครับ หรือนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นตลาดที่เรานัดหมายจากคนที่เรารู้จัก 2 คือจะเป็นตลาดแบบ ลงกับพื้นที่กับทีมงานไปน็อกดอนะครับหรือนะครับจะเป็น ตลาดที่เราวางเอาทั้ง5ตลาดไปจัดลองดูนะในโปรแกรมของตัวเองในแต่ละวีคในแต่ละ สัปดาห์แล้วก็ให้นะวางแผนออกมาเป็นในทั้งเดือนนะครับซึ่งผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความสม่ำเสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานอย่างเราเลยก็คือว่าการที่เราต่อยอดไอเดียดีๆของเรา เช่นเหมือนนะครับเราไปวางแผนเรื่องสวัสดิการเราสมควรจะต้องเป็นลูกค้ากลุ่มไหนไปวางแผนเงินออมนะครับนะประเภทสะสมทรัพย์นะบริษัทเราวางตัวระยะสั้นมา6ปี10ปีเราจะวางไว้กลุ่มไหนหรือแม้กระทั่งนะครับเราจะไปวางแผนทางการเงินนะครับให้กับใครเนี่ยเราสมควรจะเอาแฟกต์แต่ละตัวเนี่ยให้เหมาะกับตลาดเราเช่นผมเนี่ยลูกค้าธรรมชาติลูกค้าเก่าของผมเนี่ยผมจะเริ่มมาวางแผนการเงินแล้วนะ แผนการเงินแบบสมบูรณ์แบบละคือเขาจะเข้าไปดูงบการเงินลูกค้าแบบเชิงลึก แล้วลูกค้าเขาก็จะไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วแต่ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ให้เราเปิดแผนการเงินทั้งหมดนะครับแต่ลูกค้าเก่าทุกคนเนี่ยนะฮะก็ต้องรู้แล้วว่าถ้าทำทุนประกันเนี่ยต้องทำทุนเท่าไหร่ นะรวมไปถึงลูกเนี่ยนะจะเน้นถ้าเกิดทุนการศึกษาจริงๆนะฮะ เบี้ยมันต้องเป็นประมาณอยู่ที่เท่าไหร่กำลังเขาอยู่ยังไง นะเราจะวางแผนในเชิงลึกแบบนี้เลยซึ่งมันทำให้เราเนี่ยนะครับได้ต่อยอดลูกค้าต่อยอดได้อีกเยอะด้วย ดังนั้นฮะในคลิปนี้ก็เอามาแฉกันแบบหมดเปลือกนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับเพราะเราเอามาเป็นไงฮะเอามา แบ่งปันนะแล้วส่งต่อ นะครับดังนั้นก็หวังว่าหลายๆคนที่ฟัง ในวิดีโอนี้ในคลิปนี้นะฮะก็คงจะได้ประโยชน์แล้วใครที่มีตลาดดีๆตลาดเด็ดๆนะ ฮะรบกวนหน่อยนะฮะแชร์กันหน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นส่งการ มันเป็นการส่งต่อมันเป็นการแชร์นะสิ่งดีๆนะครับดังนั้นเองเนี่ยใครที่มีตลาดไหนที่คุณทำแล้วมันได้ผลนะครับเช่นผมยังไม่พูดถึงตลาดออนไลน์นะครับที่ภาคหลังๆเราเริ่มมาทำแบบเต็มตัวนะครับเริ่มแบบโอ้เริ่มทีมงานเราตอนนี้เป็นทีมงานหรือสำนักงานที่มีลูกค้าผ่านออนไลน์มากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับเพราะเราเริ่มฝึกการทำเพจฝึกการยิง ad ฝึก ในการอะไรต่างๆแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดใหม่นะผมให้เป็นตลาดที่6แต่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็จะเอามาแชร์อีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามใน The Rich Channel ด้วยนะครับและเราจะมีไอเดียดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ